สวัสดีครับนะฮะพบกับพวกเรานะ วันนี้ก็ Sunday ก็อยู่ที่เลสปกติเราจะมากันมืดๆนะ วันนี้มาเช้าเลย ก็วันนี้ที่จะรีวิวรถเนี่ยเป็นรถสปอร์ต 2 ประตู ซึ่งตัวผมเองเนี่ยผมชอบรถรุ่นนี้มาก เพราะว่าเป็นตัวเลือกที่แบบ 1 เป็นรถสปอร์ต 2 เป็นแบบสปอร์ตแบบยุคใหม่ๆหน่อย แล้วก็ราคาไม่แรงหนักจับต้องได้ คันนี้เนี่ยเป็นคันที่แรงและก็สามารถขับในชีวิตประจำวันได้ด้วย เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกับเราเนี่ยพร้อมกันเลยครับสวัสดีครับ
ครับ
แนะนำตัวหน่อยครับพี่
ครับผมยศวีถนนตีนะครับปอครับชื่อปอครับ
อ่าพี่พี่ปอนะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวรถของพี่ปอนะครับ เป็นรถเอ่อ i8 ใช่ไหมพี่เป็นสเต็ปที่แรงแล้ว
ครับ
แล้วก็พี่แกบอกว่าแกใช้ในชีวิตประจำวันเลยนะตอนนี้ทำไมถึงเลือกเป็น i8 ครับพี่ปอ
โอ้ผมตั้งโจทย์ไปโพสต์หารถในเน็ตนะครับว่าอยากได้รถแบบศูนย์ถึงร้อยสักสามวิอะไรอย่างเงี้ย
สามวิ โอ้โห
มันก็ยากอยู่ด้วยราคางบแบบล้านต้นๆอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเจ้าของคันเนี้ยเขาก็โพสต์มาแล้วเขาก็โชว์คลิปด้วย
ครับ อืม อ๋อ
ว่าเขาไปขับมาแล้วมันได้ประมาณเนี้ยก็ตรงตามโจทย์เราเราก็เออเฮ้ยมันก็เอาดีกว่าลองเอามาลองดู
อ๋อคือตอนนั้นน่ะจริงๆเหมือนไม่ได้เจาะจงหรอกว่าเป็น i8 แต่อยากได้รถที่แบบมีอัตราเร่งหรือความเร็วอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่
อ๋อ แล้วก็ได้คันนี้มาพอดีเลยจังหวะตอนนั้น
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วหลังจากได้มาแล้วโอเคไหมพี่ RX8 นี่แบบเรามีอะไรที่แบบโอเคไหมหรือว่ามีมีอะไรที่แบบไม่โอเคไหมพี่
คือมันก็สวยนะคันนี้เพราะว่ามันแต่งมาเยอะแล้วก็อัตราเร่งอัตราอะไรเงี้ยมันก็เร็วเร็วจนจนเราแบบเราก็ขับยากนะ
อ่า ครับ อืม ขับยากเลยเหรอ อ๋อ แรงเกินมันก็ขับยากใช่ไหม
ใช่ใช่เขาบอกว่าเอ้ปกติเล่นสี่ร้อยห้าร้อยเอ้สี่สี่ร้อยกว่าแรงม้าเนี่ยก็พอแล้ว
อืม อ๋อ
แต่ว่าเราก็เอ้ยมันอยากรู้เพราะว่าเราก็ขับคันเดิมมันก็ประมาณสามร้อยต้นๆนะครับ
อ๋อ
ก็อยากรู้ว่าแบบห้าร้อยเป็นยังไงตอนแรกจะแต่งไปหกร้อยเจ็ดร้อยด้วยคนเขาก็เตือนว่ามันทำไม่ได้หรอก
โอ้โห อ่ะ อื
อะไรเงี้ยเราก็ไม่เชื่อก็เลยมาอีกสักสามสิบแรงม้าจากห้าร้อยสามสิบเป็นห้าร้อยหกสิบ
ม <laughs> อ๋อ ตอนนี้คืออยู่ห้าร้อยหกสิบม้าใช่ไหมจริงๆถ้าขับปกติชีวิตมันก็ขับได้ใช่ไหม
ครับ ถ้าขับปกติขับแบบเหยียบไม่ได้แรงอะไรเงี้ยมันก็คือรถปกติเลยแต่ถ้าเหยียบแรงก็จะมีเสียวหน่อย
อ่าอ่าอ่า
ขับมาทำงานด้วย
ใช่นั่นน่ะดิเนี่ยแบบตอบตอบโจทย์ผมมากเลยนะ ผมอยากได้รถแบบซิ่งด้วยสปอร์ตด้วยแล้วก็ทำงานได้ซึ่งโอเคเดี๋ยวไปรีวิวพร้อมกันเลยแล้วกันเนาะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวดูภายนอกของพี่ปอคันนี้ภายนอกมันเป็นยังไงมีอะไรบ้างครับ
ไอ้นอกทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะตีโป่งของ
ตีโป่งใช่ไหม
ของทำมาจากไวแอดนะครับสำหรับแต่ง
อ๋อนี่นี่นะคือคือ
ครับ
part ชิ้นเนี้ยเป็น
คือมันจะเป็น wide body เออเขาจะเรียก wide body
อ๋อเนี่ยครับ
มันจะดูจะใหญ่ถ้าสังเกตจะใหญ่กว่ารถ
อื
i8 ธรรมดามันจะดู
ม ดูอ้วนๆหน่อยใช่ไหม
ใช่ ตัว part พวกนี้ก็คือ
ชิ้นนี้ก็คือ y อพวกที่โกงจาก y อมา
ไวแอดหมด แล้วก็นี่ก็ไวแอดคาร์บอนนี้
ไอชิ้นนี้เหรอพี่ปอ
ชิ้นนี้ใช่หมดนี่เลย
หมดนี่เนี่ย
หมดนี่เลยครับไวแอด
อ๋อ แล้วก็พวกฝากระโปรง
ครับผมนี่เป็นไฟเบอร์
เป็นของ y อเหมือนกันไหมพี่
อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นของไวแอดหรือเปล่า
อ๋อโอเค แต่ก็แบบเป็นทรงแบบฉลามฉลามซิ่งๆหน่อย
ครับ
ไฟหน้ามีเปลี่ยนไหมมัน อันนี้มันมีเหมือนเป็นแบบเปลือกตาอะไรอย่างนี้เลยเนาะทำเป็นแบบว่าตาลีๆหน่อย
เออ
ของเดิมมาเป็นอย่างนี้เลยไหมพี่ปอ
อันนี้ซื้อมาเป็นอย่างนั้นเลย
อ๋อ พี่ได้มาเป็นสภาพนี้แล้วใช่ไหมแต่ผมดูแล้วเหมือนเออ
ไม่รู้ว่าเขาแปลงเปล่า
ดูเหมือนตามันจะแบบทำให้แบบว่าเฉียวๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เจ้าของเก่าเขาก็ขายอะไรเงี้ยเขาเห็นอะไรดีเขาก็เอามาตกนี่มันเป็นทรงพิเศษนะครับ
ดูหน่อย
เจ้าของเดิมนี่เขาจริงๆมันเป็นระบบไฟฟ้าเขายอมไม่ใช้ไฟฟ้าเพราะพวกความสวยงาม
เอ
อืมนี่
ใช้
อ
นี่ครับต้องเอามือดัน
มือเอา
อ่านะครับ
เดี๋ยวพี่ไปดันมันนี่เดี๋ยวไม่ตรงเดิมนี่พี่มองลำบากเลย
บอกว่าปล่อยมันเถอะ
ดูล้อหน่อยล้อเป็นของ
ล้อ ล้อนี่รู้สึก made in Japan เนี่ย
นี่ครับใช่ใช่ใช่ผมเห็นอยู่
ยี่ห้อ S1R
เนี่ยเหรอเป็น W Work
S1R
S1R นะครับผม
เหรอ เป็นล้อแท้แน่นอนนะครับ
ล้อแท้ครับ
รู้จักกันดีครับ
เป็นล้อกว้างเท่าไหร่ครับพี่ปอ
ว่างเนี่ยเก้าหรือสิบผมจำไม่ได้นะ
เป็นเป็นไอไอเท่าไหร่นะสเปค
อ๋อวงเนี่ยสิบเก้า
สิบเก้านะครับอ๋อล้อสิบเก้า
อ๋อสิบเก้า ครับ
แต่ว่าก็อันนี้มันต้องเสริมแบบพวก spacer อะไรมาไหมพี่ปอ เพราะว่าดูแล้วเนี่ย เราทำเราทำโป่งมันออกมาอย่างเงี้ยเนาะ
เหมือนมันเป็นล้ออะไร custom อะครับทำพิเศษ
อ๋อทำพิเศษ
อ่า
เออ แต่ว่าเต็มเลยนะ เพราะว่าดูแบบเอ้ยแต่ว่า
ใช่
ตรงนี้เหลือเยอะมากเลยนะพี่ปอนี่เซ็ตเซ็ต
ครับ
ผมว่าขับใช้งานได้อะ <laughs> ถ้าแบบเนี้ย
เออ
คือคันนี้ตอนแรกเอามามันก็เตี้ยอยู่ เราก็พยายามยกให้มันให้มันเหนือลูกคลื่นที่เราเจอเอออันนี้ผมก็รู้สึกว่าขับแล้วก็ปกตินะ
อืม อ๋อ
ก็คือไม่ไม่ไม่ติดใต้ท้องแล้ว
โอเค แปลว่าอันนี้มีเราพี่ปอมายกขึ้นอีกหน่อยหนึ่งใช่ไหม
มายกขึ้นอีกหน่อยครับ
โอเค เมื่อกี้ที่เห็นก็เป็นล้อนะ แล้วก็เบรกนี่เป็นของอะไรพี่ปอ
Brembo
Brembo เลย
ครับ
นี่ครับ
โบ้ครับเออแน่นอน
แล้วก็จานจานใหญ่มากเลยอะ
ใช่
พวกจานนี้เกือบเกือบเต็มล้อเลยอะจานเบรกอะโช้คเป็นของอะไรครับพี่ปอมองเห็นไหม
อ่า โช้คนี่มันชื่ออะไรนะครับ
Tein เหรอ
Tein ใช่ไหม
เทอินเทอินเออก็ไปให้น้องที่เขาเล่นรถไปเซตมาใหม่ให้มัน smooth ขึ้น
อือหือมันก็มันมีปรับปรับแข็งอ่อนสูงต่ำได้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ ครับ
อันนี้ set set อยู่แข็งไหมพี่ปอ
เซตก็ได้รับความรู้สึกบนพื้นถนนชัดเจน
ต้องกระด้างกระด้างหน่อยใช่ไหมมันถึงจะขับแบบมั่นใจอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่
โอเค แล้วก็พวกพวกด้านข้างนี่ก็เป็นเป็นของ
ครับ
y อไหมพี่ y อเหมือนกันเชื่อมมากับข้างหน้าเลยก็สวยโอ้โหนี่หลังโป่งหลังนี่จะเห็นชัดเจนเลยโป่งเยอะมากเลยโอ้โหแต่ล้อหลังล้นเยอะนะคุณดูลองดูถ้าดูด้านข้างเนี่ยล้อหลังเนี่ยล้นออกมาจากซุ้มซุ้มค่อนข้างเยอะเลย
อ่า
อันนี้สเปคล้อหลังนี่เป็นยังไงพี่บอ
เก้านิ้วเหมือนกัน
สิบเก้าเหมือนกัน
ใช้ยางสองเก้าห้าสามสิบ R สิบเก้ายางเริ่มเลย
อือหือ
ยางก็เป็นอะไรนะครับ
เออ
มิชลิน
มิชลิน
Pilot Sport
Pilot ทูไอ Pilot S ใช่ใช่
4S อ่าข้างหน้าหลังเลย
อ๋อ หน้าหลังใช้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ คือเราก็กลัวสลิปเหมือนกันเพราะรถแรงเราก็เลย เอายางแรงๆหน่อย
อืม ตอนนี้ RX8 นี่มันเป็นรถขับหลังใช่ไหมพี่เป็นรถขับหลัง
ใช่ใช่ครับหลังครับ
โอเค โช้คข้างหลังเหมือนเหมือนข้างหน้าไหมครับ
เหมือนกันครับ
เป็น Tein เหมือนกันเนาะ
ใช่
โอ้โห
ไฟท้ายนี่เดี๋ยวขอคอยก่อน
อืม เป็นแบบ
ไฟท้ายอาร์เมจิก
ไปท้ายอเมริกา
ใช่เหรอพี่เมกาบางนาเปล่า อันนี้ทำทำเบ้ามาพิเศษใช่ไหมพี่ปอ ใช่ไหมเป็นเบ้าแบบคาร์บอน
ใช่เป็น
Kevlar อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เนี่ยครับ เป็นเบ้ามัน
อ่าเบ้า
อืม พวกเบ้าพวก part หลังนี่เป็นของอะไรพี่ปอ
วิ่งหลังนี่ทั้งหมดก็เป็น Top Secret
นี่นะ อ๋อวิ่งหลังของ Top Secret
ครับ
อืมโอเคไอชิ้นหลังนี่ก็เป็นเป็นเป็นของแต่งไหมครับ
ของต่าง Kevlar ครับ
ของแต่งงานคาร์บอน Kevlar
ครับ
ก็เนี่ยครับที่เห็นก็จะมีชิ้นนี้ที่เป็น Kevlar แล้วก็มีเบ้าไฟด้วยนะ แต่คันนี้เป็นของ Top Secret
อ๋อ
โอเค ข้างหลังมีไหมพี่บออันนี้ชิ้นชิ้นเดิมไหมมันจะมีชิ้นเดิมบ้างไหมในคันนี้พี่
มันไม่น่ามี
ข้างหลังไอ้ part หลังก็ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ อันนี้ก็รู้สึกว่าจะมาจัดไอ้นั่นเหมือนกันไวแอด
อ๋อไวแอดอ๋อ part รอบคันไวแอดหมด
หมดเลย
โอเค แล้วก็ดูท่อหน่อย เป็นท่อคู่ใช่ไหม
คู่
ท่อของอะไรครับพี่ปอ
เพราะนี้น่าจะทำ local นี่แหละครับไม่แน่ใจว่าสำนัก
ท่อไทยเหรอ
อ๋อเป็นท่อไทยใช่ไหม
ไหน
ท่อไทยครับท่อไทย
อ๋อ โอ้โห มาเบลเลอร์เลยนะ น่าจะมาสักสามนิ้วได้สามนิ้วห้าได้มั้ง
เออ
น่าจะทำที่ไปไปเวิร์ก
อ๋อ ไปเวิร์ก
อ๋อ ไปเวิร์กไปเวิร์กรู้จักรู้จัก
โอเค ก็ภายนอกก็ประมาณนี้
อ่า
เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องหน่อยแล้วกันพี่ปอ มีอะไรค้ำไหมพี่
อันนี้เป็นเครื่อง 2JZ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอไอไอฝากระโปรงไม่ไม่มี
ไม่มีขับ
เพิ่งรู้ว่า RX8 จะต้องใช้ค้ำคนอีกแล้วนะครับ
ครับผม
โอเคดูห้องเครื่องครับ อันนี้เป็นเครื่องรหัสอะไรครับพี่ปอ
อันนี้ 2JZ
นี่นะครับ
AT
ตำนานของเราครับ
ใช่ใช่
เป็นเครื่องตำนาน
อยู่ใน Supra นะครับผม
อยู่มานานมากนะเครื่อง 2J
คือที่ คือที่เอาเอาคันนี้ก็อยากลองเหมือนกันเพราะว่าได้ยินตำนานของของเจมานานแล้ว
เออ
ครับ
แล้วเป็นไงพี่สมใจไหมครับ 2J
ก็แรงอยู่ครับ
แรงสมใจเลย ตัวเครื่องมันเองอันนี้มีแกะเอามา modify ไหมพี่หรือว่าเป็นเป็น 2J ของของเดิมมาเลย
ครับผมไม่แน่ใจว่าเจ้าของเก่าเขาทำข้างในด้วยหรือเปล่า
อ๋อโอเค แล้วก็มาเปลี่ยนเปลี่ยนเทอร์โบเป็นเทอร์โบเดี่ยวใช่ไหม 2J มันมาเป็นเทอร์โบคู่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ตอนแรกเจ้าของเก่าทำเทอร์โบแล้วก็เปลี่ยนไส้
อ่าฮะ
นี่ผมลองทำเปลี่ยนไส้แล้วทำไม่สำเร็จเขาก็เลยแนะนำให้ขึ้นโบเดียวไปเลย
อ๋อ
ครับ
ก็มีโบเดี่ยว แล้วก็โหอันนู้นดูมันถังอะไรเนี่ยถังอะไรเนี่ยพี่ปอมีเหมือน fitting เข้าไปเต็มเลยอะ
ไม่แน่ใจ
เนี่ยแต่ว่ามันต่อมาจาก regulate ด้วยนะอะอันนี้เราเห็น regulate เป็นของ
เออ
Aeromotive นะครับนี่
ครับผม Aeromotive ที่เรารู้จักกันดี
อ่า แล้วก็เทอร์โบเป็นของอะไรนะพี่ปอ
โบนี่เก็บจริงอะไรนะแกเลต
อ๋อ นี่ครับ แกเลต AR หกสิบก็เป็นแบบเทอร์โบใหญ่แล้วอ่ะ
อืม โบใหญ่เกียร์มัว
ขับเออ ขับนี่แบบว่าติดเบาะแน่นอน
ถ้าเหยียบก็น่ากลัวอยู่
น่ากลัว คือคันนี้ คันนี้มีกล่องไหมครับ ได้จูนกล่องไหม
มีครับใช้กล่องลิงก์
กล่องลิงก์
อ่
ครับ
อ๋อ
า
กล่องลิงก์แล้วก็ใช้เกียร์ด้วยเป็นกล่องของแบ็กดากอน
อ๋อ มีกล่องเกียร์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เกียร์ ด้วย
แต่ว่าคันนี้เนี่ยเป็นเป็น step แบบเกียร์ออโต้ที่ที่โมมาแล้วใช่ไหม
โมมาแล้วครับ
คือทำให้มันทน
รับได้สักหกร้อยประมาณหกร้อยแรงม้า
อ๋อ แล้วตอนนี้พี่ปอจูนจบอยู่เท่าไหร่นะพี่
ห้าร้อยหกสิบ
ห้าร้อยหกสิบก็เกือบ
ครับ
limit เกียร์แล้วนะแต่ก็ยัง
เกือบแล้ว
มันเป็นเกียร์กี่ speed นะพี่ออโต้
ตอนนี้สี่สี่ speed ครับ
ออโต้สี่ speed เหรอ
หม้อน้ำก็ทำใหม่
ใช่ปะน่าจะขึ้นใหม่อ่ะคือ
ขึ้นใหม่
ใหม่
เออเวลาวางเครื่องอะเนาะน่าจะแบบมาใหม่หมด
ขึ้นที่ร้านอะไรนะ SGC อะครับ ตรง
อ๋อ
สวนผักพี่หนุ่มป่ะ
สวนผัก
อ๋อใช่
ครับ
ใช่
ใช่ใช่ใช่ดูอยู่ตอนตอนนั้นอ่ะ
พี่หนุ่ม
ไปดูเครื่องที่แบบอู่ที่ทำพวกบล็อก
RX8 ใช่ไหม
ไอแปดแล้วก็ทำเจทำอะไรอย่างเงี้ยที่ที่นี่แหละที่เขาทำอยู่
เออ
เห็นเขาบอกว่าตกสุด
อืมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูภายในหน่อย i8 นะเป็นเป็นรถสปอร์ตที่มีสี่ประตูนะ จริง ๆ มันก็นี่นี่แล้วก็ประตูหลังเปิดได้ เผื่อจะให้ผู้ยงผู้ใหญ่เข้ามัน
มันเหมือนสองประตูแต่มันสี่ประตู
อ่า
ก็เข้าได้ด้วยนะ แต่ว่าจริงๆภาพภายนอกมันดูเหมือนเหมือนสองประตูแหละ เพราะว่าไอ้ประตูเนี้ยมันซ่อนมันมันไม่มีมันไม่มีที่เปิดใช่ใช่อ่ะก็เดี๋ยวดูภายในหน่อย
ดูดูแล้วไม่เห็น เบาะเบาะนี่ก็ Spirit R นี่ Recaro Spirit R นี่เขาบอกว่ามีอยู่ประมาณสองสามคู่ในประเทศ
นี่ครับ
ไม่รู้อยู่ที่ไหนมั่ง
Limited Edition นะครับผม อ่าแต่อยู่ในคันนี้อยู่แล้วนะครับผม
อ่า
ในคันนี้หนึ่งคู่แล้วนะครับ
เบาะหลังน่าจะเดิม
อ๋อ ก็เบาะหน้าทางเบาะหลังของเดิมเลยเป็น
เบาะหลังก็ก็ของเก่าเขาทำ
น่าจะนั่งได้เนาะก็จริงๆ
ได้นะ
นั่งได้นั่งได้
น่าน่าจะพอนั่งได้
นั่งได้ครับ
ได้
เออเผื่อคุณพ่อคุณแม่อยากไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็พอนั่งได้
ไม่มีคงไม่มีใครอยากขึ้นนะว่าแม่ไม่คงไม่อยากขึ้นนะ
ห้าร้อยม้าครับ
อ่า
หัวติดเบาะเลยอ่ะโอเคได้นั่งเบาะที่มีนะครับเอ่อสามสามคู่ในประเทศไทยนะครับวันนี้ได้นั่งเบาะ
ครับผม อ่า
ขอนั่งหน่อย โอ้โหก็นั่งแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนแยกไม่ออกครับ
มาลัย
เพราะว่าประสาทตูดแยกแยกของแพงไม่ออก โอเคครับภายในก็เมื่อกี้พวงมาลัยเนาะ
Kevlar เห็นขายอยู่หมื่นกว่าบาท
เนี่ยเหรอพี่ปอเป็นของออโต้ออโต้เอ็กอะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่
Auto Act นะ
เออใช่
อันนี้ก็ขาย Kevlar
นี่นะครับ เป็นเป็นคล้ายๆกับ housing มามามาคุมเป็นคอนโซลอีกทีหนึ่ง
อืม
ของ Kevlar โอเคนี่ที่เราเห็น อันนี้ผมจำได้นี่ผมจำได้ อันนี้เป็นเป็นวัด boost ใช่ไหมพี่ปอ
ใช่ที่ set boost มี high กับไอ้
ปรับบูทไฟฟ้า
boost
high กับ low
ครับ ตอนนี้ตอนนี้ high high boost อยู่เท่าไหร่พี่
ปรับบูทไฟฟ้า
high ประมาณหนึ่งจุดเก้า
หนึ่งจุดเก้าบาร์
low หนึ่งจุดหก
อ๋อ โอเค AM นี่อ๋อ Air Fuel Ratio ครับ
ครับ
อามีคนที่ติดแบบมึงแล้วเกต
คล้ายๆผ่มเลยรถผมก็มี ใช่
อ่า
อืม อันนี้เป็นไรพี่ อันนี้ไม่เคยเห็นนี่คืออะไร
อันนี้คือเกียร์
ฮึ
บอกเกียร์คือมาจากมากับกล่องของ Black Dragon คือขึ้นเกียร์
เป็นกล่องเกียร์เหรอ
ต้องสตาร์ทรถก็ได้ครับผม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมัน on on ได้ใช่ไหมพี่
ตามได้ เนี่ยหมุนมันจะมีปุ่ม
กุญแจอยู่นี่กุญแจอยู่นี่
เนี่ยเหรอ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
นี่ไงเกียร์ให้ไปอยู่พีก่อนไง
โอ้จ้า
อ่า
เฮ้ยโอ้ชอบอ่ะ อันอันนี้คือเป็นเป็นแบบกล่องที่ที่มากับกล่องเกียร์อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ไหม เป็นเกียร์ ใช่ก็คือขับแล้วก็จะรู้ว่าเกียร์อะไร
อ๋อ
อ๋อ ใช้ใช้ใช้เป็นมอนิเตอร์เกียร์เฉยๆว่าตอนนี้เกียร์อยู่เกียร์อะไร
ใช่ใช่
เพราะมันเป็นออโต้ไงบางทีมันจะมองไม่เห็น
อ่า
คือบนนี้มันจะไม่มีใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ตรงนี้เป็นจอ Android
อันนี้มามากับรถเลยไหมพี่
ใช่ซื้อมากับมันไม่มาติดทีหลังเจ้าของเดิมเขาเขาขายอยู่ก็มาติดทีหลังนะครับ
อ๋อมันที่หลัง โอเค โอเคโหสวยอ่ะ
ตอนแรกผมก็เข้าไปดูเว็บในไอแปดก็อยากได้ไอเนี่ยปรากฏว่าไอ้เจ้าของเนี่ยแหละ ก็คือคนขายนี่เขาติดในรถของเขาเองมาแล้ว
ครับ
ก็เลยไม่ต้องไม่ต้องซื้อเพิ่ม
อืม คือแบบว่า ดูดิ เป็นไง
ปรับได้ด้วย อ่าสุดยอด
เออเงินเงินในกระเป๋านี่สั่นเลยครับโอ้โห
อ่า
โอเค แล้วเกรดพวกนั้นเป็นของอะไรครับพี่บอก
เกมเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันมีบูธมีอะไร
น่าจะ
คือเจ้าของเก่ายังอธิบายได้ไม่ครบเลยว่ามันคือเกรดอะไรบ้าง
โอเค
ครับ
ก็ภายในก็จริง ๆ มีมีเกรดแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นทำเป็นแบบคาร์บอนนะครับ เนี่ย ตั้งแต่พวกคอนโซลกลางเป็นหุ้มคาร์บอนเหมือนกัน
ก็ก็เหลือชิ้นเนี้ยที่ยังไม่ได้ทำ
อ๋อ มันเป็นแอร์แบ็กใช่ไหม
ใช่
นี่นะครับ ทีนี้ที่บอกทำคือมันเป็นแอร์แบ็กแหละ
อ่า
อืม
นะเขาก็มีมีเหมือนงานชุดนี้
ครับ
ให้เข้าลายแบบนี้ครับ
อ๋อโอเคเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้ที่เราเห็นเนี่ยเราจะเห็นจอหนึ่งที่มันพับขึ้นมา แล้วก็มีอีกจอหนึ่ง
ใช่
อันนี้อันนี้มันใช้ใช้ต่างกันไหมพี่ปอ
คืออันนี้มันวิทยุธรรมดาที่เราซื้อปกติสองดินอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ใช่จอ
อ่าฮะ
Android
อ๋
อ๋
เรามาใช้จอ
อ
อ
Android นี้เราก็ใช้ช่องออก
สุดยอด
ออกของนี้มาเสียบ
อื ม
ก็ดูกล่อง
อ๋อกล่องโหเริ่มเทิมเลยครับ
กล่องลิงก์ลิงก์
Extreme
Xtreme ครับ
ทีม G4 Plus
กล่องโคตรแพงนะครับ บอกเลยครับ
แล้วก็มีกล่องแบ็กดากอน
อืม นี่นี่นี่กล่องเกียร์
ที่จูนเกียร์
กล่องเกียร์
ที่บอก
กล่องเกียร์
ครับ
กล่องเกียร์นี่มันมันช่วยเรื่องอะไรพี่พี่ปอ
คือตอนแรกบอกเขาว่าอยากได้แบบเปลี่ยนเกียร์ smooth smooth ขึ้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยไปลองคุยกับเขาดูเขาก็ติดไอ้นี้มาให้
ช่วยเรื่องการเปลี่ยนเกียร์ให้ smooth ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเหรออ๋อแต่มันไม่ได้แบบทำให้รับแรงม้ามากขึ้นไม่เกี่ยวกับกล่องใช่ไหม
ใช่ใช่ อืมไม่เกี่ยวครับ
อ๋อโอเค
อ๋อ
ไอ้สีแดงแดงนี่คืออะไรครับพี่ปอ
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
น่าจะเป็นสวิตช์ตัดไฟป่ะป่ะป่ะเก่าใช่ไหม
เนาะเหมือนเหมือนเลยเนาะ
เพราะเมื่อกี้เห็นหน้ารถอ่ะเห็นใช่หน้ารถอ่ะเหมือนเห็นสวิตช์ตัดไฟอยู่
เหมือนแบบสวิตช์ตัดไฟเนาะ เฉ
แล้วก็อันนี้
ดไม่ธรรมดานะครับ
นี่นี่
อันนี้ตั้งเวลาเอ้ยไม่ใช่ อันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรโช้ค
นี่ปรับโช้คไฟฟ้าไง
เอ
น่าจะโช้ค
EDFC
อ
ใช่
ไอที่มันแปรผันตามแรง G อ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
Tein EDFC อ่ะ
โอ้ก็คือมันเรานั่งในรถเนี่ย แล้วก็สามารถปรับความแข็งของโช้คอะไรอย่างนี้ได้เลย
มันจะปรับให้เองเลยเว้ย
ปรับให้เองเลยเหรอ
คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราวิ่งเร็ว
มันก็จะแข็งขึ้น
แรงสั่นสะเทือนเยอะมันจะแข็งขึ้น เออ อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออเออดีดีดี
แต่ตัวนี้ราคาเท่าโช้คอ่ะ
เออเหมือนเขาอธิบายเหมือนกันแต่ว่าจำไม่ได้
ราคาเท่าโช้ค
เออ
ไอเนี่ยนะราคาเท่าโช้ค
ใช่ราคาเท่าโช้ค
โอ้โหเอาโอเคครับ แล้วอันนี้ก็คือเป็นกล่อง งั้นรู้แล้วแหละ เป็นเกรดก็คือ Defi นั่นแหละเพราะผมเจอกล่อง control Defi อันนี้เป็นซันรูฟนะครับ
อ่ากล่อง control ถ่ายข้างบนดีกว่านะครับสลูปอ่า
อ๋อ เป็นซันรูฟไฟฟ้าไหมพี่ปึ๊บ อ๋อ
อ่านะครับ
ได้ได้อยู่
ปกติขับไปทำงานเปิดไหมพี่สรุป
โอ้ร้อนจะตาย
ก็อุตส่าห์มีแล้วไง โอเค
เออ
ปิดได้เลยพี่โอเคครับ อยาก
ตอนแรกเราก็อยากอยากได้เหมือนกันนะซันรูฟ
อ่า
พอมาได้แล้วก็
ไม่
ร้อน
ไม่ค่อยได้ได้ใช้ไหมพี่
ไม่ได้ใช้ร้อน
ไม่ค่อยได้ใช้ โอเคเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวฟังเสียงสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงหน่อยแล้วกันพี่
อืม
อืม
โอเคครับ ขอเบิ้ลอีกทีครับพี่ เบิ้ลเบา
โอเคดับเครื่องได้เลยครับพี่ไม่ได้เสียงเสียงไม่ดังนะพี่ปอ ตอนตอนแรกผมฟังตอนขับมาเหมือนจะดังนะแต่แบบว่าพอมาแบบสตาร์ทใกล้ๆพอประมาณครับ
ๆเออ ก็ไม่ดัง
RX8 นะก็อยากได้มากเลย ตังตึงในกระเป๋านี่สั่นไปหมด แล้วก็ทราบมาว่าพี่ปอเนี่ย อาจจะมีอ่ามีโครงการที่จะขายด้วยใช่ไหมก็ติดต่อพี่ปอได้แต่ว่ารอผมก่อนนะพี่
ขายอยู่ด้วยนะอ่า
<laughs> ผมจะเอาโอเค วันนี้ก็ขอบคุณพี่ปออีกรอบนะครับที่ให้เรารีวิวรถ
ครับ ครับ
RX8 นะ ก็ใครนะชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็
ครับ
Subscribe พวกเราด้วยนะครับ
อ่า
อ่าแล้วเจอกันอีกทีเนี่ยบ๊ายบายสวัสดีคร
โชคดีครับโชคดีคัรับ
บ